ครับ สวัสดีครับ วันนี้ตาก็พามาดูนะครับ พามาดูที่จะจัดงานนะครับ ที่จัดงานทำบุญหาน้องนะครับ คือช่วงนี้ก็เขาก็มาตากข้าวนะครับ ก็มาตากข้าว ชาวบ้านเขามาตากข้าวนะครับ ตากข้าว ซึ่งช่วงนี้ก็ยังไม่จัดนะ นี่ก็พ่อน้องเขาก็ตัดหญ้าเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเนาะ ทำความสะอาดเสร็จแล้ว ก็จะเอาบริเวณนี้แหละครับ เป็นที่จอดรถนะครับ เป็นที่จอดรถให้กับแขกผู้มีเกียรติมาร่วมในงานนะครับ มาร่วมในงานก็อาศัยพื้นที่ตรงนี้อะเนาะ มันก็กว้างดีนะครับ โล่งนะครับ แล้วก็บรรยากาศก็ดีด้วยนะครับ บรรยากาศก็อยู่ติดกับเขานะครับ อยู่ติดกับชายเขาภูเหล็กไฟนะครับ เดี๋ยวตาจะกลับกล้องให้ดูนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นภูเขาหินเหล็กไฟ นี่ก็เป็นศาลาโรงเรียนเก่านะครับ ศาลาโรงเรียนเก่าที่ไม่ได้ ที่มันร้างไปแล้วนะครับ ที่มันร้างไปแล้วเนาะ ทีนี้ก็เลยเอาที่ตรงนี้นะครับ เอาที่ตรงนี้เป็นสถานที่จัดงานทำบุญหาน้องนะครับ ก็มีเรือนครัวนะครับ ก็มีเรือนครัว มีที่พัก อาจจะตั้งกองบุญอยู่ที่ศาลาแห่งนี้เนาะ แล้วก็จะมีชาวบ้านและตายายนะครับ ก็จะมาเป็นประธาน เป็นเจ้าภาพเนาะ ต้อนรับแขกด้วย แม่น้อง พ่อน้อง แล้วก็ญาติพี่น้องหลายๆ คนเนาะ ก็ใกล้แล้วครับ ก็เหลืออีก 5 วันนะครับ เหลืออีก 5 วัน วันที่ 6 ก็เป็นวันตั้งกองบุญนะครับ ตั้งกองบุญ แล้วก็อาจจะมีพี่น้องร่วมทำบุญด้วยเนาะ ร่วมทำบุญด้วย นี่เราก็มาทำความสะอาดนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่เป็นบ้านพักครู เป็นบ้านพักครูหลังเก่าๆ นะครับ หลังเก่านะครับ เป็นบ้านพักครูหลังเก่า หลังเก่า แต่ก็เราก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีน้ำ มีน้ำอยู่ห้องน้ำ มีอะไร หามาใส่นะครับ หามาใส่เนาะ หามาใส่เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับแขกที่มางานนะครับ ก็กองขยะก็ยัง เดี๋ยวก็มาเก็บนะครับ เดี๋ยวก็มาเก็บ ก็มาเก็บก็ วันเดียว 2 วันก็เสร็จเนาะ วันเดียว 2 วันก็เสร็จ ก็จะดูสะอาดตานะครับ ดูสะอาดตา ก็มีต้นไม้ใหญ่ก็ขึ้นต้นกระบกจะมีสองต้นนะครับ สองต้นนะ หน้าโรงเรียนก็จะมีต้นสัตบรรณนะครับ ต้นสัตบรรณด้วยนะครับ ตาก็มาถ่ายคลิปรีวิวที่ตั้งกองบุญ ที่อะไรที่หมอลำ ที่เขาจะมาเต้นมาลำเนาะ ก็เอาเป็นครั้งสุดท้ายนะ เป็นทำบุญหาน้องครั้งสุดท้าย 3 ปี กี่เดือนเนาะ ตาก็จำไม่ได้ครับ ตาจำไม่ได้เนาะ ก็ครบนั่นแหละ ตามประเพณี ตามประเพณีที่เคยทำมา ที่เคยทำมาแบบว่า ถ้าหากมีคนตาย เขาเรียกว่าตายโหงน่ะ ตายโหงตายห่าน่ะ ถ้าฝังก็ให้ถึง 3 ปี ถึงจะขุดเอาดูกขึ้นมาทำบุญได้เนาะ แต่ว่า 3 วันก็เก็บดูกนะครับ เก็บดูกไว้ธาตุก่อน